สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะเจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง vip เช้าบ่ายนะคะ วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะทุกคนค่ะ วันอาทิตย์นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะทุกคนคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติ ในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็เป็นการจอเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน แยกรอบเช้าและรอบบ่าย ส่วนท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะ ก่อนอื่นใจจะพาไปดูวันที่ ยี่สิบห้า ก่อนว่าเข้าหรือหลุดทุกคนมาดูวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ บางคนก็น่าจะได้ บางคนก็น่าจะหลุดพี่น้อง รอบเช้านะคะ จะให้หกและสี่หลุดนะคะ มาแปด สอง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง พี่น้องเบิ่งที่ราคาพี่น้องค่ะมาเข้า เจ็ด สอง สอง เจ็ด ของรอบบ่ายเป็นเลขเด่นประจำวันด้วยนะคะ ทุกคน บางคนก็น่าสิได้เนาะพี่น้องเนาะ สอง เจ็ด เจ็ด สอง นะคะ ทุกคนค่ะ รอบบ่ายใจให้สองและเจ็ดมา เจ็ด หก หก สาม ศูนย์ มาเข้าหกของรอบเช้า สลับกันมากพี่น้อง เลขเด่นประจำวันมาไหม รอบเช้าเจ็ดมาสองเด้งหนึ่งสองอ่า เจ็ดมาสองเด้งนะคะสองมาหนึ่งเด้ง มาต่อลุ้นต่อนะคะ เอฟ ซี ขาวันที่ ยี่สิบหก ถ้าชอบใจขอให้ เอฟ ซี โชคดีเหมือนเดิมนะคะ ถ้าไม่ชอบเลื่อนผ่านนะคะ สำหรับวันที่ ยี่สิบหก จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้อยู่ที่ แปด และ หก เรามาดูความน่าจะเป็น แปด เจ็ด แปด สอง แปด หนึ่ง แปด เก้า แปด สี่ แปด ห้า หก นะคะ หก แปด หก เจ็ด หก สอง หก หนึ่ง หก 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 เก้า เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ เจ็ด และ สอง ค่ะ เจ็ด นะคะ เจ็ด แปด เจ็ด หก เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด สอง สอง ค่ะ สอง แปด สอง หก สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง สาม สอง สี่ ค่ะทุกคน ประมาณนี้ค่ะ มาดูคู่ตัวเด่นค่ะแปดหกเจ็ดสอง แปดเจ็ดเจ็ดแปดแปดสองสองแปดหกแปดแปดหกหกเจ็ดเจ็ดหกหกสองสองหก เจ็ดกับสองรอบบ่ายเจ็ดแปดแปดเจ็ดเจ็ดหกหกเจ็ดเจ็ดสองสองเจ็ด สองแปดแปดสองสองหกหกสองนะคะ เอฟ ซี ขานี่ก็คือ คู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายค่ะสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปแล้วกลับด้วยทุกคู่นะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันเลขเด่นประจำวันอาทิตย์อยู่ที่เลขหนึ่งและเลขหกเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลหนึ่งหนึ่ง เลขหนึ่งกับเลขหกนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่แปดและหกเด่นประจำวันอยู่ที่หนึ่งและหกเรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันวันนี้ก็น่าจะติดคู่ตัวเด่นอยู่นะคะทุกท่านเป็น แปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดหกหกแปดติดคู่ตัวเด่นแปดหกหกแปด หกค่ะหกหนึ่ง หกหนึ่งกับหกหกนะคะติดเลขเด่นประจำวันหกหนึ่งหนึ่งหก เจ็ดกับสองรอบบ่ายและหนึ่งกับหกเป็นเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด เจ็ดหกหกเจ็ดติดคู่ตัวเด่นเจ็ดหกหกเจ็ดนะคะสองค่ะสองหนึ่งหนึ่งสอง สองหกหกสองนะคะทุกท่านคะเป็นยังไงบ้างคะ มีคู่ไหนที่ชอบบ้างไหมคะ เอฟ ซี ขา ชอบก็ค่อยตามนะคะไม่ชอบก็ผ่านได้เช่นเคย สถิติมีเข้ามีหลุดนะคะทุกท่าน สำหรับคู่ที่ใจจับให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้นะคะเป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่นสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะทุกท่านมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน ถ้าท่านไม่ชอบท่านสามารถจับคู่ใหม่ได้เลยตามความชอบ นะคะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง วี ไอ พี วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันอาทิตย์ ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านมอบให้นะคะ สำหรับวันนี้ใจขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะโชคโชคมันมันสุขทุกคนเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ